จบไปเรียบร้อยครับ หลังเกม แมนยูนะครับ อุ่นเครื่องกับ ลีดยูไนเต็ดนะครับ เป็นอุ่นเครื่องเกมแรกนะ ก็มาสรุปกัน นิดนึงนะครับ ผู้เล่นเนี่ยครึ่งแรกก็เป็น line up บายินดีนะครับ เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่ง แล้วก็ ทางด้าน เซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาก็เป็นมัสลาอุยนะครับ เดลิกเป็นตัวกลาง แล้วก็ลูกชอทางซ้ายนะครับ ตัวริมเส้นก็จะเป็นในส่วนของ เอ่ออามัด อามัดเดียโลนะครับ ทาง ขวาทางซ้ายก็จะเป็นเดียโกเลออนนะครับ ตรงกลางเป็น บูโน่นะครับ กับคาเซมิโล แล้วก็มีทอบี้โคลิเยอร์ลงมาด้วยนะครับ ในตำแหน่งเนี่ยมันจะดูเหมือน โคลิเยอร์เล่นกับ คาเซมิโลนะครับ แต่ว่าจริงๆ ตอนที่ออกเล่นเนี่ยมันเป็นบูโน่ยืนกับคาเซมิโลนะครับ แล้ว ทางด้าน โคลิเยอร์ขยับขึ้นไปเป็นเบอร์สิบข้างบนนะครับ คู่กับ มาเตสซุนยาแล้วก็ชิโดโอบีออกสตาร์ท เป็น กองหน้าตัวเป้านะครับ ซึ่งเกมครึ่งแรกเนี่ย เห็นได้เลยว่าเหมือนเหมือนสภาพทีม ชุดแรก แมนยูใช้สองชุดนะแมนยูใช้สองชุด ก็คือครึ่งแรกชุดหนึ่งแล้วก็ครึ่งหลัง ชุดหนึ่งนะครับ ครึ่งแรกอ่ะมันก็เหมือนเกมที่เราเห็นในพรีเมียร์ลีกเลยคือแบบ ไม่กล้าขึ้นบอลไม่กล้าออกบอล อาจจะเป็นสภาพความฟิตของนักเตะ ชุดแรกด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ ไม่แน่ใจแต่ดูจังหวะ press อ่ะได้แค่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีแรก หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อนดีกว่า จริงๆก็คือ match status เนี่ยการครองบอลนะครับ ก็จบเกมอ่ะมันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เพราะว่าทีมชุดหลังเนี่ยทำได้ดีกว่า ชุดแรกเนี่ยถ้าครึ่งแรก อันนี้มัน ดูไม่ละเอียดนะ แต่ดูแล้วอ่ะครึ่งแรกมันเหมือนทางลีดอ่ะครองบอลได้ดีกว่านะครับ ครองบอลคุมเกมได้ดีกว่าแมนยูหนักไล่บอลมากกว่านะครับ แล้วก็ ชูตรวมเนี่ย โอกาสทำประตู แมนยูได้สิบเก้าครั้งลีดมีสี่ครั้งแต่ว่า สุดนะครับ เกือบ เนื้อเนื้อได้เนื้อกว่าเยอะแมนยูน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ on target แมนยูสี่ครั้ง สามครั้งของทางด้านลีดเนี่ย เกือบได้ประตูทั้งหมดเลยนะครับ ส่งบอลรวมก็แมนยูได้ห้าร้อยสิบเจ็ดครั้ง ลีดได้รวมห้าร้อยสามสิบครั้งซึ่งจริงๆ ถ้าไอชุดหลังมันไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นมาเนี่ยน่าจะห่างจากตรงนี้เยอะนะครับ พาสสำเร็จมันเห็นชัดเลยว่าเนี่ยลีดพาสเยอะกว่านะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสามครั้งแมนยูได้สี่ร้อย สี่สิบเจ็ดครั้งซึ่งซึ่งมาได้ในตอน เกมหลังอ่ะเกมด้านหลังเกมครึ่งแรกมันเป็นเหมือนบอลทรงหลังมากกว่าครับ แท็กเกิลก็พอๆกันเจ็ด เจ็ดครั้งเท่ากันลูกกลางอากาศแมนยูสิบ ห้าแล้วก็สิบสองนะครับลีดสิบสอง ทีนี้มาดูตัวเกมนะครับครึ่งแรกมันเป็นเกมแบบว่าแมนยูอ่ะเล่นดูประคองเหมือนจะเอาอยู่แป๊บนึง เหมือนจะเอาอยู่ช่วงนึงช่วงแรกๆวิ่งไล่วิ่งไล่ แล้วก็ดูคุณย่าก็จะหมดไปกับการวิ่งไล่มากกว่าแต่คนที่โดดเด่นที่สุดในช่วงครึ่งแรกก็ดูจะเป็นมาเทอุสคุนย่านะครับ ที่พยายามจะพลิกบอลขึ้นหน้าในส่วนของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมันก็ดู ออกบอลคือหลังอะ แล้วก็ดูที่จะเป็นช่องโหว่คือตำแหน่งการยืนของลุคชอ ซึ่งเวลาเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยลุคชอกับเดลิกมันเหมือนไม่สอดประสานกันมันมีจังหวะที่ชอเดินขึ้น เลออนเนี่ยมันคอยจะมาซ้อนชอนะถ้าดูจากตำแหน่ง มันคอยจะมาซ้อนชอนะครับแต่เดลิกอ่ะมันไม่ขยับมาซ้อนมันทำให้มีพื้นที่ว่างหลังชอ เวลาที่ชอขึ้นไปเอาเวลาหน้าเขาถอยไปแล้วชอขึ้นไปเอาแล้วก็มันจะมีปีก ปีกของไอ้กองโต้อะ ซึ่งมันอาจจะยังไม่ซิงก์กันระหว่างไอ้ ทางซ้ายนะดูน้ำหนักทางซ้าย ทั้งสองทั้งสองเกมเลยแต่เกมทั้งสองครึ่งเลยแต่ครึ่งหลังดีกว่า นะครับ ก็ จนต้องทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมีคุณย่าตัวเดียว บอลก็ไม่กล้าออกไปข้างหน้าเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราเล่นพรีเมียร์เลยเขาขึ้นหลังนะครับแล้วก็มีแค่จังหวะที่ คุณย่าพยายามจะพาบอลเข้าไป จังหวะที่ดีที่สุดของครึ่งแรกก็คือขยับเอาอามัด กลับขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์สิบแล้วก็ถอยโทบี้คอลลิเยอร์ ไปเล่นเป็นแบ็คขวานะครับมีช่วงยี่สิบแปดนาที เปลี่ยนตำแหน่งให้อามัดอันนั้นน่ะก็คือเริ่มขึ้นเกมฝั่งขวาได้จากจากตอนแรกเนี่ยขึ้นไม่ได้เลยพยายามขึ้นทางฝั่งซ้ายอย่างเดียว ครับส่วนเกมรับก็คือโดนเขา ทางฝั่งซ้ายอย่างเดียวเหมือนกัน ก็คือทางลูกชอนเนี่ยที่โดนเจาะเยอะที่สุด ฝั่งขวาเขาก็แทบไม่มีโอกาสแทบขึ้นไม่ได้เลยครับถ้า ถ้าดูจำไม่ผิดแล้วก็เกม ครึ่งแรกก็มี play เดียวที่ สวยที่สุดในเกมก็คือจังหวะที่ทำชิ่งกันขึ้นไปแล้วอามัดเปิดกลับมาให้กับดอกูนะครับเอ้ยไม่ใช่ดอกูโทษทีชิโดโอบี อามัดเปิดกลับมาให้ชิโดโอบีแล้วมันพลิกหลอกอ่ะมายิงซ้าย ซึ่งจังหวะนั้นมันก็มีคุณย่าเข้าไปยิงเท้าขวาเหมือนกันแต่คุณย่ามันก็กัก กับชิโดโอบีนะครับก็ยิงออกไปลูกนั้นไม่เข้ากรอบ ก็เสียดายคุณย่าก็บ่นๆนิดๆนะครับจังหวะให้เสียงกันแหละเพราะว่าจริงๆมันเป็นเท้าถนัดของคุณย่าแต่ ไม่ได้ให้เสียงกันก็เพลนั้นเป็นเพลที่สวยที่สุด แล้วก็ตัวที่ครึ่งแรก ให้ ทางด้าน อามัดกับคุณย่า ที่ดู เล่นจริงจังทุ่มเท ที่สุดนะเดอะลิกก็มีลูกเหวออีกแล้วลูกเคลียร์ง่ายๆคือแบบ เตะโดนตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ยังไม่แม่นนะเดอะลิกยังไม่ดีครึ่งหลังครับเปลี่ยนยกชุดมาเลยเป็นทอมฮีตัน เอาสั้นๆเลยโดนไปสองเซฟ ก็จากการยืนตำแหน่งที่ น่าจะยืนตำแหน่งไม่ดีของทางฝั่งซ้ายแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นเฮเว่น จับคู่กับดอกูเกมลุกเยอะขึ้นและพอเป็นเฮเว่นกับดอกูนะครับ แล้วก็หลัง มาเป็นแม็กควายนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะเป็นแม็กควายเฮเว่นแม็กควายยืนตรงกลาง เฮเว่นยืนซ้ายแล้วก็มีทางด้าน โยโรมายืนทางขวานะครับ วิงแบ็กก็เป็นดาโลกับดอกูเหมือนเดิมตรงกลางเป็นอูกาเต้กับไมนู ข้างบนเนี่ยเป็น แมนทาแมนทาโต้วะเด็กดาวรุ่งตัวหนึ่ง แล้วก็เมสันเมาส์ศูนย์หน้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับ แม็กควายเกมนี้ดีเลยได้เล่นแป๊บเดียวแต่ว่าจังหวะเข้าดูแม่นยำ แล้วก็ดูเข้าใจตำแหน่งมากกว่าเดลิก มันมีจังหวะโดนยิงก็จริง โดนยิงแบบ แต่มันมองแล้วมันไม่ใช่ความผิดพลาดของแม็กควายอ่ะมันคือ การยืนตำแหน่งของเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับซึ่ง โดนทั้งสองครึ่งเลยก็คือทั้งชอแล้วก็เฮเว่น แต่ถ้าน้ำหนักตอนนี้ให้ไอเฮเว่นดีกว่า มันกล้าออกบอลขึ้นหน้าด้วยแล้วมันก็เดินขึ้นเดินถึงด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งอีกตัวหนึ่งก็คือโลโย โยโรชอบเรียกอ่านชื่อมันผิดประจำโยโรอันนี้ดีเลย ชอบเลยพอเป็นโยโรเล่นนะมัน มีออกบอลสวิตช์บอล เดินขึ้นไปถึงข้างบนด้วย ฝั่งขวาที่มันโดนเจาะเข้าไปยิงจริงแต่ว่ามันก็เป็นตำแหน่งการยืนต่ำของทางด้านเฮเว่นที่ยืนเลย ยืนเลยจากจากแนวรับของตัวเองนะครับ มันเลยทำให้มีช่องที่ให้โดนเจาะได้เพราะว่าโยโรมัน พอฝั่งนู้นมันต่ำกว่ามันเลยทำให้เขาแทงได้ โดยที่ไอโยโรเนี่ยมัน ก็ไม่สามารถตามทันนะก็ แต่ก็เป็นสองเซฟของทอมฮีตันนะครับ ซึ่ง ประตูสองตัว วันนี้ฟอร์มดีแหละแต่ว่า จังหวะออกบอลอะไรพวกนี้ยังยังไม่โอเคครับต้องหาประตู เอาจริงต้องหาประตู เอ่อเกมลุก เกมตรงกลางไมนูกับอูกาเต้ค่อนข้างโอเคดีกว่าวันนี้นะ วันนี้ดีกว่าคาเซมิโร่กับบูโน่ครับ ดีกว่าเลยอ่ะบูโน่ก็คือไม่ออกบอลแต่แมนยูเหมือนเดิมหน้าไม่ขยับฮอยลุน ก็มีความทุ่มเทนะแต่ว่าก็ ยังเหมือนเดิมนะหาจังหวะเข้าทำมันเหมือนมันจัดระเบียบร่างกายตอนเข้าทำไม่ได้อ่ะ ช่องไม่ดีแล้วก็จัดระเบียบร่างกายตอนที่มันจะเข้าทำประตูอ่ะ มันจัดระเบียบร่างกายไม่ดีอ่ะมันจะต้องโดนเขาพิงโดนเขาผลักโดนซุดล้มอะไรเงี้ยครับ สำหรับตัวฮอยลุนครับ ข้างหน้าก็เมสันเมาส์กับ ดอกู ดาโลก็ถือว่าเบอร์สอง ดาโลล่างเบอร์สอง ดาโลล่างเบอร์สองเออน่าคุยอันนี้ก็คือ ดูดี วันนี้ดูโอเคมาตรฐานแต่ก็ยังมีเปิดบอลล้นเหมือนเดิม ก็สไตล์ดาโลนะครับ แต่ความพร้อมของร่างกายเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างดีนะครับทีมชุดสองดูดีกว่า จังหวะออกบอลขึ้นบอล ดูดีกว่าถ้าให้ตอนนี้นะ ต้องเอากองหน้าของชุดหนึ่ง เปลี่ยนเป็นฮอยลุนอ่ะถ้าจัดตอนนี้ถ้าดูเกมนี้เกมเดียวแล้วจัดประตูต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เซนเตอร์ตัวกลางต้องเป็นแม็กควาย ตัวขวาเป็นโยโร ตัวซ้ายถ้าไม่เอา เออไม่รู้อะขวาเนี่ย ไม่เป็นโยโรก็มัสลาวียืนซ้ายขวาไปเลยสองตัวมัสลาวี ยืนขวาก็ได้แล้วโยโรไปยืนซ้าย ก็ได้มันมันเคยเล่นซ้ายมาแล้ว แบ็กซ้ายให้ดอกูก่อน แบ็กซ้ายต้องให้ดอกูก่อนนะครับแล้วก็ถ้าได้เอ็มโบโมมาจริงๆก็ แบ็กขวา เป็นอามัด วิงแบ็กขวาให้เป็นอามัดกับดอกูทางซ้ายครับ เลออนร่างกายดีมากแต่ว่าวันนี้ยังจังหวะไม่ได้กันมันมีจังหวะออกบอลลั่นให้ คุณย่าเยอะอยู่ เหมือนจังหวะยังไม่ได้กันมันก็คือเพิ่งซ้อมมาแหละนะครับ คู่กลาง ถ้าไม่ซื้อก็ต้องเป็น บูโน่วันนี้ก็ไม่ดีเอาจริงๆแต่เป็นกัปตันทีมได้ลงอยู่แล้วแหละ ก็ต้องเป็นบูโน่กับอูกาเต้ไปก่อน ถ้าไม่มีนะ ข้างบนก็เป็นคุณย่า กับ เอโมโม แล้วก็คงต้องใช้ฮอยลุนหรือไม่ก็เซ็กซี่นะครับ ชีโดโอบีก็ยังไม่ได้ วันนี้ดูจังหวะก็ยัง กล้าๆกลัวๆอยู่ยังแบบ มันต้องมุทะลุกว่านี้นะศูนย์หน้า หรือถ้าไม่งั้นก็ถ้าไม่เสียดายอามัดก็ ถ้าเสียดายอามัดก็อาจจะต้องเอา เอมโบโมลองไปยืนตัวเป้าดู ไม่รู้เสียโอกาสหรือเปล่าแล้วก็เอาอามัดขึ้นไปเล่น ข้างบนดูมันมีโอกาสเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ดาโล่ทางขวาไป ประมาณนี้ แต่บอกเลยว่าถ้ายังเล่นแบบทีมครึ่งแรกไม่รู้นะด้วยสภาพร่างกายด้วยอะไรเงี้ย ก็เหมือนปีที่แล้ว ทีมชุดที่สองดูดีกว่าสำหรับเกมอุ่นเครื่องเกมแรกนะครับก็ ประมาณนี้ ยังไม่ว่าอะไรใครทั้งนั้นเพราะว่ามันก็เพิ่งกลับมาซ้อมกัน ใช่ไหมวันที่หนึ่งก็สองสัปดาห์ นี้ก็อุ่นเครื่องเกมแรก การดูจังหวะขยับจังหวะอะไรแล้วดูแบบ ชุดสองดีกว่านะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ลอง เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับตัว แมนยูพอดแคสต์ นะแล้วก็ เดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่ ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ